สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอสมที่เคารพรักทุกทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมเอกราชบุญอาจหมอลำสู่โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมอีกครั้งหนึ่ง มื้อนี้มีผลงานเพลงใหม่มาฝากพี่น้องอสม ผลงานเพลงที่มีชื่อว่าอสมไม่ทิ้งกัน ถึงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกราชบุญอาจไว้ในเด้อ โอ้ย โอ้ยอสมเอ๋ยอสมเฮานี่ตายเป็นผีนั้นบ่น้อย ย้อนอดีตเบิ่งตามห้อย ใจสวอยแท้แท้ความตายนี่ แม่นอีหลีเดละน้อย โอ้ยละนา พี่น้องเอ๋ยอสม เด้อเป็นล้านร่วมกันนั่นบ่น้อย ค่อยสังขารนับมือเท่าบอกคือเข้าดอกเก่าหลัง ดังข้อมูลที่เรารู้ดูเหตุการณ์นั้นละแม่ เฮาจำเป็นต้องดูแล หาทางมาซอยแก้ปัญหาให้แม่นหมู่เฮา เอาสวัสดิการ มาเป็นเขาเพื่อทุกคนเด้อน้องพี่ ฌกสอสมมีมันสิดีแท้แท้สิพอแก่ว่าซอยกัน เงินกองทุนนี้นั้นเป็นหลักประกันให้คนอยู่ ผู้อยู่หลังสิได้ใส่พ่อให้แม่นต่อทุน ได้ทำบุญให้เจ้าลูกหลานเฮาสิได้ง่าย ได้จับจ่ายยามมือนั่นสำคัญแท้แม่นอีหลี ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นกรณีที่ควรเฮ็ด ควรสมัครให้เบ็ดเสร็จเฮ็ดเอาเด้อพี่น้องต้องไว้ให้คิดเอา ถือว่าเฮา เอาเงินเข้า ออมเป็นทุนเอาไว้ก่อน พอเหลือละเล็กละหน่อยหลายได้ห่างใหญ่เอง อย่าวันเก่งมันสิลม มันบ่จมดอกอีแม่ ระบบมันโค้งแท้แท้ดูแลให้เป็นอย่างดี ก็เลยมาขอชี้คิดดีๆสะเด้อพอ ขอให้พี่น้องอสม สมัครชอบก็สอเถิดน้องอายบ่สายแถมแม่นอีหลีเดละน้อย ละนา จังสลับพี่น้องเอ้ย สมัครสา พี่น้องอสม ล้านกว่าคน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งหมดแค่นี้ก็เรียบร้อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ